เรามักถามตัวเองว่าเราอยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาลหรือไม่ แต่คำถามที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หากเราไม่ได้อยู่คนเดียว ใครกันที่กำลังควบคุมความเป็นไปทั้งหมดนี้อยู่ ทฤษฎีสมคบคิดระดับจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กล่าวถึงสมาพันธ์กาแล็กติก หรือ Galactic Federation องค์การสหประชาชาติแห่งดวงดาว การรวมตัวของอารยธรรมขั้นสูงนับพันเผ่าพันธุ์ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของจักรวาล สำหรับพวกเขา โลกของเราเป็นเพียงดาวเคราะห์อายุน้อยที่ไร้อารยธรรม เป็นเขตหวงห้าม หรืออาจเป็นเพียงสวนสัตว์ระดับดวงดาว ที่พวกเขาเฝ้าดูเราอยู่หลังกระจกด้านเดียว ตลอดมา ทำไมเราถึงไม่เคยเห็นพวกเขาอย่างเป็นทางการ ผู้เปิดโปงหรือ Whistleblower ระดับสูงหลายคน อ้างว่ารัฐบาลโลกได้ทำข้อตกลงลับกับสมาพันธ์มานานแล้ว เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับการรักษาความลับ สมาพันธ์ประกอบด้วยสมาชิกที่หลากหลาย ตั้งแต่พวก Greys ที่ทำหน้าที่เหมือนคนงาน พวก Reptilians ที่น่าเกรงขาม ไปจนถึงพวก Nordics ที่รูปร่างเหมือนมนุษย์แต่สูงส่องกว่า ณใจกลางของสมาพันธ์ มีสภาสูงที่คอยตัดสินชะตากรรมของดวงดาวต่างๆ เชื่อกันว่าพวกเขากำลังถกเถียงกันเรื่องโลกมนุษย์ ว่าเราเป็นภัยคุกคาม หรือเผ่าพันธุ์ที่มีศักยภาพ